ครับวันนี้เราก็จะมาทำ ASMR นะครับหมูกรอบกันนะครับนำหมูมาทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อย นำมาใส่ในกระทะนะครับต้มที่มีน้ำเดือดและก็เกลือนะครับให้มันสุกนะครับโดยเอาด้านของหนังเนี่ยลงไปนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับจนมันสุกพอหมูสุกดีแล้วนะครับก็เอาลงมาทิ่มหนังมันนะครับทิ่มหนังมันอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่ผมถือมือเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากมันใหญ่มากนะครับผมจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทิ่มหนังมันนะครับให้พรุนๆเลยนะครับสูตรนี้ผมทำในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหลังจากที่ผมนะครับทิ่มจนมันพรุนหมดแล้วนะครับ เนี่ยฮะน้ำมันจะแทรกออกมาอย่างนี้นะครับจนมันพรุนหมดแล้วเราก็จะทำการแบ่งนะครับบ้าง1เซนนะครับ1เซนไปอย่างนี้นะครับปาดไปลึกๆเมื่อเราหั่นนะครับเป็นชิ้นแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาแช่ไว้ในถังนะครับใส่น้ำส้มสายชูนะครับผสมกับเกลือลงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทานะครับตามช่องที่ผมเอามีดบั้งไว้นะครับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับหลังจากที่ผมทาตามซอกตามมุมที่เอามีดปาดนะครับผมจะนำมันไปตากแดดหน้าบ้านนะครับให้มันแห้งก่อนนำไปทอดในหม้ออบไร้น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาตากแดดนะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับ จนมันแห้งประมาณหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาใส่ไว้ในตะแกรงก่อนนะครับของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับโดยที่ผมเนี่ยเอาส่วนหนังขึ้นด้านบนนะครับ200นะครับตรงนี้ก็เอามาเป็น20 นาที ระหว่างที่ผมเปิดดูนะครับผมก็เห็นว่าไขมันมันเยอะมากเลยนะครับผมจะต้องทำการเทน้ำมันนะครับที่ออกจากเนื้อหมูนะครับกินแค่ส่วนกรอบๆของมันก็พอ เนี่ยฮะดูไขมันที่ออกมาครับ ดูสิครับที่เราต้องกินเข้าไปมันเยอะขนาดไหนนะครับดูสิครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ผมมีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับก็คือว่าผมชอบกินหมูกรอบมากๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ตื่นมานะครับทำหมูกรอบเองนะครับ น้ำหนักหมูกรอบนะครับ1กิโล1ขีดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมได้แบ่งออกเอาไว้ให้ลูกหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับเป็นของชอบทั้งนั้นเลยนะครับไปฟังเสียงกินกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้หิวมากๆเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ let's go
อิ่มมากๆเลยครับ See you ในคลิปครับ บ๊ายบาย